สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆในกลุ่ม Minecraft Pocket Edition Thailand นะครับ ไปเล่น เอส จี เจ็ดสิบเจ็ด ฉลองฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีนหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เราก็มาทำกิจกรรมอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ น่าจะ <laughs> คนนะ โอ้โห คน คนน่าจะมากันเยอะ โอมาเยอะกันเหลือเกิน โอ้ my god โอ้ จากที่ไม่มีคนมากันซะเต็มที่นะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่านะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้มากันเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย ไปเข้าเลยพี่น้อง มาผมมาแล้ว มากันย่าง โอ้โหครับ ก็มาฉลองกันเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้มานานมากนะครับ หลังจากที่เมื่อก่อนนี่ไม่ว่างกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ นะ ไหนๆก็วันฮาโลวีนทั้งที เรามาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะทำอีกเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นวันสงกรานต์นะครับ ที่ผ่านมาผมก็ทำนะ และวันต่อไปน่าจะเป็นวันพ่อ อีกนานนี่หว่า แล้วเดือนหน้ามีวันสำคัญอะไรปะวะ วันลอยกระทงครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกนะฮะ โอเค จัดไปฮะ อีกกี่นาทีจะเริ่ม โอ้โห คนทักเต็มเลยฮะ โอ้โห เราจะไม่ตอบเดี๋ยวเขาหาว่ายิงอีกนะครับ สวัสดี จะพิมพ์ไทยต้องเว้นวรรคหนึ่งครั้ง สวัสดี ครับ โอเค แค่นี้พอนะครับ สวัสดีพอ <laughs> แค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะครับ โอเค มีใครมา อาร์ ไอ พี ยังไม่เริ่มเลย <laughs> ยังไม่เริ่มเลย อาร์ ไอ พี แล้วนะฮะ อือหือ คนไทยเต็มไปหมด เยี่ยมครับ ก็จะได้เล่นด้วยกันนะครับ เราอาจจะตายคนแรกก็ได้นะครับ เอ่อ ยังสงสัยอีกแล้วว่าตัวจริงตัวปลอมนี่ <laughs> ยังไงวะเนี่ย นะ ก็ช่างเขานะครับ เราไม่เกี่ยว นะ โอ้โห นะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห จะเริ่มแล้ว สาม สอง ไปแล้วอ้า ทันไหม ขอสักกล่องสิ มา ดาบสักอัน ป้องกันตัว เยี่ย โอเค หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอเคครับ ไปดีกว่าพี่น้อง ใส่ชุดก่อนเลยพี่น้อง อ้อติด <laughs> ไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวคนไล่นะครับ เราก็จะ ไม่ได้ อ่า รอใครนะครับ เราจะไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้ามีใครมาอยู่ร่วมกับเรา เราก็ค่อยไปกับเขานะครับ โอเค ก็แล้วแต่ชะตากรรมแล้วกันครับวันนี้ นะ มีใครอดแหลก อ่ะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ค้างฮะ อยู่ดีๆก็ค้างเฉยเลยอ้อเริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร มา โอ้ ดาบไม้ โอ้โห แบท แย่สุดๆ โอ้ my god ขอดาบเหล็ก ดาบหินสักอันดิ ได้ ได้ไหม ข้างล่างนี้ไม่ไปดีกว่านะครับ โอเค เราจะไปแล้ว ตามคนนั้นไปฮะ เขาเป็นใครก็ไม่รู้ตามไว้ก่อน <laughs> ตามไว้ก่อน โอ้โหเขามีดาบไหมเนี่ย โอเคครับไม่เป็นไรครับตามไว้ก่อนคงไม่เป็นไรเนาะ อ่ะคนไทยซะด้วยเยี่ยมไปเลย เขาคงไม่รู้ว่าเราตามเขาอยู่ครับ เขาคงไม่รู้ว่าเราตามเขาอยู่เราจะฆ่าเขาได้แต่เราไม่ทำ <laughs> โอเคเอาไปไม่ได้ เอา ไปบ่ได้ ไปแล้ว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 หาทางไปก่อนตอนนี้ First Kill เกิดขึ้นแล้วฮะจังหวะนี้สวัสดีครับ ทักทายนะครับ อ่าตอนนี้ขอหากล่องก่อนแล้วกันนะฮะ ถึงเราจะชวนเข้ามาแต่ก็ <laughs> ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ฆ่าเรานะฮะ เราก็ต้องหาทางป้องกันตัวเองสักหน่อยละกันเผื่อเกิดเหตุสุดวิสัยนะครับ แมปนี้ผมหากล่องไม่ค่อยเจอนะไม่รู้ทำไม แบบว่า <laughs> กล่องมันไม่รู้จะไปหายากไปไหน แวร์อากล่องอ๋อเจอแล้วเจอแล้วทุกคนอย่ามาแย่งผมทุกคนอย่าแย่งผม เอาละของดีๆเอาหมดละ <laughs> โอเคทุกคนอยากได้อะไรเอาเลยเมื่อกี้เห็นกล่องแวบๆทางนี้ ไหนวะนี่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 ทุกคนอย่าแย่งผม น่ะเอาแค่นี้แหละนอกนั้นก็ใครอยากได้อะไรก็เอาเลย นะครับ <laughs> ขอใส่ชุดก่อนนะฮะมีใครตีกันแถวนี้ ได้ยินเสียงใครตีกันครับตีกันทำไมพี่น้องไอ้นี่มันเป็นใครครับ รู้สึกจะไม่ใช่คนไทยนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะฆ่าเขาฆ่าเขาซะฆ่าเขา แล้วทำไมตอนนี้มันบั๊ก ทำไมต้องสลับไปสลับมา อ๋ออ้าวฟันไม่โดนอ้าวฟันไม่โดนนะ มานี่ เรียบร้อย <laughs> โอเคขอใส่ชุดก่อนแล้วกันนะครับ หมวกอ่ะนะครับชุดก็ไม่ได้โหด อืมนะครับ มีแค่สองคนนี้ใช่ไหม เบนซ์คุงใครก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ ปลั๊กเกมเมอร์ ชุดเกราะก็ไม่มีครับอยากตายไหมฮะ โดนดาบสี่ทีก็ตายแล้ว <laughs> ดาบหินสี่ทีก็ เดทแล้วอือหือ นะฮะไม่ใส่ชุดกงชุดเกราะเลย ข้างล่างมีคนครับ จัดเลย เฮ้ยข้างบนก็มี ตรงนู้นข้างบน มีคนใช่ไหม จัดเลยครับอยู่อ้าวลงไปข้างล่างเลยครับ ลงไปสมทบกับเพื่อนแล้ว อีกกี่นาที refill เนี่ย โอเคยังไม่มี refill นะครับ ตอนนี้กล่องก็ลงไปบวกนี่จะไหวไหมเนี่ย ข้างล่างมีโต๊ะ enchant ก็ไม่รู้ว่าหาย bug หรือเปล่านะครับ มันจะมี bug นะฮะเวลาไปไป กดโต๊ะ enchant แล้วมันจะเด้งนะครับสวัสดีสมาชิกใหม่ <laughs> เป็นสมาชิกแล้วตอนนี้เหมือนเป็นกลุ่มคนนะครับกลุ่มคนผู้เอาชีวิตรอด โหกล่องนี้ไม่มีใครเปิดครับ แล้วใครมันตีกันอีกแล้ว เอาตีกันทำไมล่ะพี่น้อง <laughs> เออ ก็มา มาด้วยกันเพื่อนอ้าใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวตีด้วย ใจเย็น มา จัดไปนะครับ ใครก็ไม่รู้ถ้าเป็นคนไทยก็ ก็ช่างคนไทยครับ อืม <laughs> วิ่งไปไหน มานี่ come on มานี่ก่อน ฟอบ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 เรียบร้อย <laughs> มีเพชรด้วยเมื่อกี้ มีหนึ่งอันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ ก็ ก็ไม่รู้สินะ เขาวิ่งหนีอะครับ ก็เลยต้องฆ่า <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย โอเค นะครับ กลับมา สวัสดีครับ ตีกันไหม อื้อหือ มีอีกสามนาทีจะเดธแมทครับ ฮาโลวีนมาครับ เฮ้ สวัสดี โห อยากไปบวกนะเนี่ย อยากไปบวกนะเนี่ย แต่ว่าเขา เอาไหม ลุย <laughs> สองกลุ่มอะ ยกพวกตีกัน เอาไหม จัดเลยไหม กำลังดูเชิงกันอยู่ครับ เขาก็ไม่กล้ามา แล้วก็ไม่กล้าไป โห เขามีดาบเพชร เอาตีกันแล้วครับ อ้าว ตีกันทำไมล่ะครับ โอ้กาย อ๋อ ไม่ใช่ดาบเพชร แค่ดาบหินธรรมดา เดี๋ยวตีไม่โดน ตีไม่โดน นี่ นี่ นี่แน่ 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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมวิ่งแล้วมันชอบหยุดวะเนี่ย มา อ่ะ มา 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 ไม่ตายเหรอ พี่ อ่ะ ทำไมมันวิ่งยากจังเลย วิ่งซิกแซกอีก โอ้โห มีการวิ่งซิกแซก deathmatch จะเริ่มในอีกหนึ่งนาที ทำไมมันกดวิ่งไม่ได้ เอาเราลืมกินข้าว เวรกรรม <laughs> ลืมไปเลยว่าต้องกินข้าว โอเค งั้นคุณปักตามไปแล้วกันนะครับ อ่า ตามไปครับ โอ้จะ หืม ไหนล่ะ เฮ้ย เหลือแค่นี้เองเหรอ หวัดดี นี่เขาน่าจะยังไม่รีเลือดนะครับ ตกไปแล้วฮะ ตกไปแล้วแต่เขาไม่ตาย ซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำ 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 โอ้โห โดนเราซะด้วย ขอซ้ำหน่อย ซ้ำ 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 อ้อ เจ็บ ซ้ำก่อน อ่ะ เขาลงไปแลกกันแล้วครับ อ้าว โอ้โห เดี๋ยวนะ ใช้มอดปะเนี่ย ทำไมมันฆ่าไม่ตายอีกทีวะเนี่ย เดี๋ยวขอรีเลือดก่อนแล้วกันนะครับ ขอรีเลือดไปสู้เขาก่อน มา อยู่ในนั้นมันจะสู้เราได้ไง ใช่ไหม หรือว่าเราจะโดดลงไปบวกเลยไหม ไม่น่าจะดีนะครับ อันนี้ น่ะ ทำไมเราตีมันไม่ได้แล้วมันตีเราได้วะ อะไรนี่ รีเลือดก่อน อ่ะ กินจนไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ย เราจะไม่แพ้ ขอรีเลือดก่อน เลือดอยู่ฮะ โดนอยู่ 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 อืม ไม่โดน โอ้ มันตีเราโดนได้ไง กิน เอ้ย เลือด เลือดไม่เพิ่ม อะไรฮะ ฮึ อืม ฮึ เยอะ เนี่ยมันตีเราโดนครับ แต่เราตีไม่โดน มา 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 อะไรเนี่ย ดากี้มายัง ยังครับ ยังสู้อยู่เลยครับ ยังสู้อยู่เลย นี่ นี่แน่ นี่แน่ โดนอยู่ โดนอยู่ โอ้ มันก็โดนเราเหมือนกัน มานี่ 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 มา มานี่ มานี่ นี่ นี่ มา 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 มาอีก มาอีกดิ มาอีกดิ มา มา มาอีกสักที มา มา มันตีไม่โดนมันนะครับ ถ้ามีธนูน่าจะสอยให้ร่วงเลยเนี่ย อะไรของมันอ๋อน่ะ โอ้ มันตีเราโดนสองทีเลยฮะ มันทำได้ไงวะ แม่งแฮกปะเนี่ย ผมตีมันข้างบนตั้งหลายทีก็ไม่ตาย <laughs> นะครับ เราจะพยายามครับ พยายามจนถึงที่สุด ต้องชนะมันให้ได้ ไอ้ห่านี่ ต้องชนะให้ได้ มา ขึ้นมา เมื่อไหร่มันจะหายบั๊กสักทีลาวานี่ ขึ้นมา ขึ้นมาอีก ขึ้นมา อ้าว มันไปไหนแล้ว ตายแล้วเหรอ เห็นชื่ออยู่นู่น ตกโลกตายแล้วเหรอ อ้าว ยังเห็นชื่ออยู่ครับ หายไปแล้ว จะจบไม่จบ จบไหม ไม่จบเหรอ นะครับ มันก็ไม่ตายสักทีครับ ไอ้นี่มันแฮกป่ะ แฟนมันแฮกป่ะเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่าขอบคุณที่เล่นนะ นะครับ Restart the server เดี๋ยว เซิร์ฟจะรีเหรอ โอเค เราไปกันอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ไปฮะ ทุกคน ทุกคน ไป เรารอบเดียวไม่เคยพออยู่แล้ว มีอะไรเล่นได้เราเล่นให้หมด มันจะเต็มแล้วอ่ะ เรามากันอีกรอบฮะ โอ้โห แมปนี้ แมปยากอีกแบบหนึ่ง Oh my god Oh my god โอเค เริ่มละ เริ่ม สาม สอง ไปแล้วอ้อ ฮึ อ้าว อ้าว บัก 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 อ้าว บัก อ้าว จัดไป อ่า โดดสามรอบครับ กว่าจะขึ้น โอ้ แล้วจะทันอะไรกับเขาไหมเนี่ย น่ะ น่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะรีบไปเลยแล้ว ควรจะรีบไป ไม่งั้นไม่รอดแน่นอน โอเค วิ่ง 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 อื้อหือ วิ่งขึ้นแบบรวดเร็ว ไปแล้ว โอ้ มีไฟอะไรอยู่ตรงนี้ ไปไป เดี๋ยวติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางทุ่งข้าวนะครับ ไม่รู้อยู่ทางไหน เพราะว่าทุ่งข้าวมันจะมีกล่องอยู่ ผมจำได้ ผมจำได้ ผมเล่นมา ไป go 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 โอ้ มีคนทางนู้นด้วย รอดไหมนอ ดาบเพชรป่ะนะเห็นอะไรฟ้าฟ้า จะไปดีไหมเนี่ย ถอยก็ได้วะ แถวนี้น่าจะมีกล่องนะ แถวหาดทรายตรงเนี้ย มันมีกล่องอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมจำได้นะ มันมีกล่อง วิ่งไปตามหาดทรายครับ ชิวๆ สวัสดี เจอคนด้วย เจอคนซะด้วย First Kill เกิดขึ้นแล้ว คนไทยปะวะ คนไทยเปล่า เฮ้ย คนไทยเว้ย เฮ้ย คนไทยเว้ย คนไทย ตามแล้วกันครับ ไป พวกเราไปกันดีกว่า นะฮะ ไปเรื่อยๆครับ พี่อยู่ไหน พี่เล่นอยู่ครับ นะ มันสามารถส่งข้อความหากันได้นะครับ โดยการทับ เทล แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ จากนั้นมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ ไปแล้ว ไม่เจอกล่องสักกล่องเลยครับ โอ้ คนนั้นเขาไปบ้านกลางน้ำแล้วฮะ ไปบ้านกลางน้ำกันแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ เขามีขวาน ถอยดีกว่า ถอยดีกว่าจังหวะนี้ ไปแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้ของอะไรเลยฮะ โอเค ก็วิ่งไปวิ่งมาในเซิร์ฟก็อาจจะเป็นผู้รอดชีวิตก็ได้นะครับ <laughs> แบบวิ่งไปวิ่งมาแล้วอาจจะชนะก็เป็นได้ ตรงนี้มีภูเขาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่เห็นเคยมาเลย ไปแล้ว จังหวะนี้ ไป ไป โอ้ ขึ้นเขาแล้วครับ ลูกเสือเดินขึ้นเขา แบกกระเป๋าทำตัวเบาๆ ใส่รองเท้าสีน้ำตาลเก่าๆ ใส่รอง โอ้โห เจอหมู่บ้าน นี่มันร่องรอยแห่งอารยธรรม อารยธรรมโบราณ ไม่เคยมาเลย <laughs> ผมไม่เคยมา โอ้ย เจอกล่องด้วย มีใครตามมาหรือเปล่า นะ นะครับ ในที่สุดเราก็เจอกล่อง First Chest กันแล้ว ยิ่งกว่า First Blood มา โห แถวนี้ไม่มีใครมาแล้ว มีแค่เรา มีแค่เราเพียงหนึ่ง เฮ้ย นู่นครับ อยู่บนยอดดอย อินทนนท์ ใส่ เฮ้ย เราได้ วี พี เหรอ อ้าว เราได้ วี พี เหรอ ทำไมชุดเกราะเราเต็มขนาดนี้วะ หรือว่าชุดจาก จากรอบที่แล้ววะเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่นะฮะ เป็นชุดจาก อ้าว หาย สงสัยบั๊กนะครับ บั๊กแค่ไม้เห็นแล้วก็หายไป เยี่ยมครับ มีใครมาไหม ดูรอบๆครับ โอเค ตอนนี้ฟาร์มกล่องกันก่อนครับ อยู่คนเดียวก็อยู่ลำพังวาเวครับ ผมก็คลิปยังไม่จบนะครับ แต่ผมก็ต้องขอตัดจบนะครับ เพราะว่า อ่า ไฟล์มันเสียนะครับ ไฟล์ที่ผมอัดต่อมันเสียนะครับ ก็ต้องแบบตัดจบแบบนี้นะฮะ อัดไปต่อประมาณ ยี่สิบ กว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทักครับน้องครับ อัดต่อไปประมาณ เดี๋ยวใจเย็นน้องอย่าฟัดข้อความ อัดต่อไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ก็ สูญเสียไปนะครับ ไฟล์เสียเปิดไม่ได้ ตัดต่อไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าวันนี้เราก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ในวันฮาโลวีนนะครับ มาเล่นด้วยกันนะ ในวันแบบนี้นะครับ ผมก็จะ มาทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ อีกในโอกาสหน้าต่อๆไปนะครับ อาจจะเป็นวันสงกรานต์นะครับ วันพ่อ วันแม่ วัน ลอยกระทง มีวันอะไรอีก วันสำคัญ วันรัฐธรรมนูญ <laughs> มาให้หมดนะครับ ก็ ถ้าผมว่างผมก็จะไปนัดมานะครับ ก็จะโพสต์ในกลุ่ม Minecraft Pocket Edition Thailand นะครับ ผมก็สามารถเข้ามาที่กลุ่มนี้แล้วก็ ติดตามกันได้นะครับ ว่าผมจะโพสต์เชิญชวนเมื่อไหร่แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอสุขสันต์วันฮาโลวีนทุกคนนะครับ ก็ขอให้อ่าฝันดีนะครับ ผีหลอกทุกคนนะครับ แล้วไอ้นี่มาเอาหัวจุ่มเรา <laughs> เอาหัวจุ่มทำไมเนี่ยฮะ ก็ขอสุขสันต์วันฮาโลวีนทุกคนนะครับ ก็ ขอให้สนุกกับวันนี้นะครับ ก็หลายๆนักแคสเกมหลายๆคนก็จะลงคลิปวันฮาโลวีนก็เป็นอะไรที่แบบ นะ ดูกันแทบไม่หวัดไม่ไหวนะครับ พี่เอก พี่ออย เอ้ย พี่ออยไม่อยู่ <laughs> พี่เอก พี่อาร์ม พี่เอ็กครอส พี่แฟบนะ เดี๋ยวอย่าลืมไปดูกันด้วยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมดูผมกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ บาย